กูรูระดับโลกเสียงแตกแล้วล่ะครับว่าฟองสบู่ตลาดหุ้นโลกนั้นกำลังจะแตกจริงหรือไม่ครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นโลกก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับในขณะเดียวกันวิกฤตโควิด -19 ยังไม่จบนะฮะหลายๆประเทศเนี่ยยังคงรับมือกันอยู่เลยแล้วก็มีการระบาดระลอกใหม่ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับตอนนี้บรรดากูรูก็เริ่มออกมาเตือนแล้วนะครับว่าเฮ้ยฟองสบู่ตลาดหุ้นโลกที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยระวังหน่อยนะปาร์ตี้กำลังจะจบนะแต่ว่าบางค่ายก็บอกเฮ้ยใจเย็นชิวๆนะมันยังไปต่อได้อีกอย่างน้อย3ปีครับความเห็นไม่ตรงกันวันนี้ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ คนที่ออกโรงเตือนหนักๆเลยออกตัวแรงด้วยนะครับคือคุณสเตฟาน ฮอฟบิเชอร์นะครับก็เป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ของบริษัท Allianz Global Investors ก็เป็นกองขนาดใหญ่แหละครับเงินที่เขาบริหารจัดการอยู่นะครับก็อยู่เกือบ8แสนล้านเหรียญคิดเป็นบาทคือ 2.4 ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นนี่คือกองขนาดใหญ่เลยแหละครับเขาเตือนนะครับว่าเอ๊ะมันมีหลายปัจจัยที่เขาไป checklist ดูนะครับปรากฏว่าเฮ้ยมันละม้ายคล้ายคลึงกับฟองสบู่รอบปี 2000 นะฟองสบู่ .com ครับมาดูกันครับอันนี้คือตัวอย่างปัจจัยที่เขาดูนะครับยิ่งสีฟ้าเข้มเท่าไหร่ยิ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากเท่านั้นอ่ะมาไล่ดูนะครับแต่ละปัจจัยว่ามีอะไรบ้าง 1. valuation สูงเกินไป 2. สินทรัพย์ต่างๆมี valuation ที่สูง over เกินไปแพงเกินนะฮะ 3. มีความหวังสูงเกี่ยวกับโลกยุคใหม่ 4. มีนโยบายการเงินผ่อนคลายแบบสุดๆ 5. การผ่อนคลายกฎระเบียบของกลุ่มสถาบันการเงิน 6. มีการกู้ยืมเงินมากยิ่งขึ้น 7. มีการใช้นวัตกรรมทางการเงินเพิ่มขึ้นมาก 8. มีการเทรดมากเกินไปแล้วก็ราคาเนี่ยเวียงไปเวียงมาแบบสุดๆเลยแหละครับ 9. อาจจะมีเงินต่างชาติไหลเข้ามามาก 10. มีการโกงกันเพิ่มมากขึ้นครับอันนี้แคปเอาไว้ได้เลยนะครับเผื่อคุณผู้ชมนั้นจะเอาไปเป็น checklist ในครั้งถัดไปด้วยนะครับสิ่งที่คุณสเตฟานนั้นก็กังวลอยู่นะครับก็คือ valuation แพงมากนะในหลายๆสินทรัพย์ตอนนี้แพงเลยแหละครับแล้วก็มีนวัตกรรมทางการเงินออกมาเยอะแยะมากมายคิดค้นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ทำให้นักลงทุนนั้นเข้ามารุมมาตุ้มกันนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นนะหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆก็ดีดตัวกลับขึ้นไปด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้เราเห็นการผ่อนคลายของกฎระเบียบของบรรดาสถาบันการเงินต่างๆเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ย30ปัจจัยนี้น่ากังวลมากครับหนึ่งในสัญญาณที่ Allianz Global Investor จะมองว่าเป็นสัญญาณของฟองสบู่คือค่า PE ที่สูงมากขึ้นนะครับอันนี้จากภาพก็เห็นภาพชัดเจนว่าแพงอันดับต้นๆในประวัติศาสตร์ในช่วง 60 ปีล่าสุดเลยแหละครับแต่สิ่งที่เขากังวลมันไม่ใช่เฉพาะตลาดหุ้นนี่สิครับสินทรัพย์อื่นๆทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้ขึ้นมาเยอะมากๆ valuation over แพงเวอร์แพงสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะตลาดพันธบัตรตอนนี้ Allianz Global Investor กังวลมากส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมาตรการนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของธนาคารกลางสหรัฐและก็อีกส่วนก็เป็นเพราะนักลงทุนเองมีมุมมองบวกต่อเศรษฐกิจมากไปเพราะคาดหวังว่าจะฟื้นตัวแล้วก็มีอัตรากำไรที่สูงมากขึ้น โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถูกคาดหวังเยอะมากนะครับว่ากำไรจะเติบโต 3-5 ปีนับจากนี้ไปเนี่ยโอ้โหจะกลายเป็น new normal อะไรต่างๆนะเศรษฐกิจโลกก็ถูกคาดหวังว่าจะเติบโตดีนะครับแต่ชีวิตความเป็นจริงคุณสเตฟานบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะครับมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นหรอกต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะเพราะว่าสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังคุกรุ่นในหลายๆประเทศโดยเฉพาะทางฝั่งของภูมิภาคเอเชียเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้สิ่งที่เศรษฐกิจมันยังเติบโตได้อยู่เนี่ยมันเป็นเพราะเม็ดเงินของธนาคารกลางทั่วโลกรวมถึงรัฐบาลต่างๆด้วยนะอัดฉีดเม็ดเงินชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยแหละครับซึ่งบอกว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์ชั่วคราวอย่าไปไว้ใจมากครับ All financial bubbles in history took place against the backdrop of easy financing conditions provided by central banks. ฟองสบู่ทางการเงินในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่เกิดจากมาตรการทางการเงินของธนาคารกลางต่างๆทั้งนั้นแหละครับในขณะที่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าธนาคารกลางหลายประเทศนะครับก็ลดอัตราดอกเบี้ยลงมาต่ำเตี้ยเรียดินมากๆนะครับหลายประเทศใกล้ศูนย์ละหลายประเทศติดลบไปแล้วซะด้วยซ้ำนะครับในขณะเดียวกันก็มีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบมหาศาลชนิดที่ไม่เคยเห็นในประวัติศาสตร์โลกมาก่อนเลยนะครับปัจจัยถัดมาคือการผ่อนคลายกฎระเบียบของสถาบันการเงินก็จะเห็นได้จากเส้นสีส้มนะครับที่ก่อนหน้านี้สูงขึ้นเยอะเลยสะท้อนถึงความเข้มงวดทางการเงินนะครับแต่พอเจอกับวิกฤตโควิด -19 ก็ผ่อนคลายทุกอย่างเลยซึ่งอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงไปในตัวเลยนะครับให้กับระบบการเงินโลกนะครับไม่ใช่แค่นี้ครับยังมีการใช้นวัตกรรมทางการเงินเยอะมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะปี 2020 แล้วก็ปี 2021 ที่ผ่านมานั่นคือ SPACs ครับหรือ Special Purpose Acquisition Companies คือ SPAC เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับ blank check เลยนะครับเป็นบริษัทที่มันเช็คเปล่าเหมือนตีเช็คเปล่าเลยนะครับก็เป็นการระดมเงินทุนพอได้เงินมาปั๊บก็จะไปไล่ซื้อกิจการอะไรต่างๆนะครับอาจจะอยู่นอกตลาดก็ได้นะครับแล้วก็มาสร้าง story อะไรว่ากันไปมันเป็นแค่ shell company ความหมายคือแค่เปลือกไส้ในมันไม่มีอะไรเลยนะฮะมันไม่ได้ประกอบกิจการไม่ได้ซื้อมาขายไปไม่ได้มีสินค้าไม่ได้มีบริการเลยนะครับแค่สร้าง story นะครับแล้วก็อาจจะเอาคนดังๆเนี่ยมาเป็นตัวชูโรงเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเขามองว่าเฮ้ยมันน่ากลัวนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าการที่บริษัทเหล่านี้เข้าไปซื้อเนี่ยนะครับเขาจะมีการกำหนดขอบเขตระยะเวลาด้วยนะครับว่า2ปีต้องซื้อได้เท่าไหร่อะไรยังไง3ปีต้องซื้อเท่าไหร่ยังไงถ้าสมมติไปไล่ซื้อมากจนเกินไปอาจจะได้บริษัทที่คุณภาพห่วยๆคุณภาพที่ไม่ดีก็ได้และในสักวันหนึ่งไม่มีใครรู้นะครับอาจจะปีหน้าหรืออีก2ปีหรืออีก3ปีก็ได้มันอาจจะถึงจุดพลุแตกเป็นจุดที่หลายคนเริ่มกลับมากังวลแล้วก็ทำให้ตรงนั้นเกิดเป็นวิกฤตครั้งใหม่ก็เป็นได้ไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม SPAC เท่านั้นที่น่ากังวลนะครับก็จะมีพวกกลุ่มคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับที่นักลงทุนมือใหม่นั้นแห่กันเข้ามาลงทุนกันเยอะมากๆและนั่นอาจจะเป็นต้นตอของวิกฤตรอบถัดไปก็ได้ครับ คือถ้าถามว่าฟองสบู่ตลาดหุ้นมันจะแตกเมื่อไหร่ เอาเข้าจริงๆนั้นก็ไม่มีใครตอบได้ใช่ไหมครับ รู้ก็ต่อเมื่อมันแตกไปละ แล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่มันฟองสบู่ไง มันแตกโพละไปแล้วนะครับ แต่ถ้าถามคุณสเตฟานเขาบอกปีหน้านะ ปี 2022 มีโอกาสเหมือนกันที่ตลาดหุ้นทั้งโลกจะลงหนักๆ อย่างน้อยๆก็สักหนึ่งครั้ง เหตุผลที่สำคัญคือธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ History has shown that bubbles only burst once central banks start to hike rates. ประวัติศาสตร์ก็เห็นชัดๆกันอยู่แล้วนะครับว่าฟองสบู่จะแตกในช่วงที่ธนาคารกลางทั่วโลกเริ่มที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย หรือเริ่มเลิกใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินนะครับ รอบนี้คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยในปี 2024 แต่ว่าปีหน้าธนาคารกลางก็จะเริ่มลดวงเงินในการซื้อพันธบัตรแล้ว และนั่นเป็นการส่งสัญญาณที่ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดครับแต่ก่อนที่ฟองสบู่ตลาดหุ้นจะแตกนะครับจริงๆถามว่ายังมีโอกาสในการลงทุนไหมถ้าคนไหนยอมรับความเสี่ยงได้ก็มีโอกาสในการลงทุนหลักๆจะเน้นไปที่กลุ่ม value นะครับหรือว่าหุ้นคุณค่านั่นเองครับนั่นคือมุมมองของคุณสเตฟานนะฮะ ความเห็นถัดมานะครับเป็นของคุณ james gorman นะครับก็เป็นสุดยอด CEO ของ Morgan Stanley เลยนะครับตอนนี้ออกโรงเตือนแล้วนะให้ระวังหน่อยปาร์ตี้หุ้นโลกนะครับที่หลายคนดีด้ากันนะครับว่ามันขึ้นมาเยอะแยะมากมายระวังนะเดี๋ยวเสียงเพลงมันจะหยุดลงนะครับใครลุกช้าอาจจะต้องจ่ายรอบวงก็เป็นได้นะเหตุผลที่สำคัญที่เขาเล็งๆอยู่ก็เป็นกรณีคล้ายๆกันนะครับที่มองว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่หลายคนคิดครับ My personal view is rates are likely to rise in the early part of next year and not in 2023 ความเห็นส่วนตัวเลยนะครับเขามองว่ามีโอกาสที่อัตราดอกเบี้ยนั้นจะขึ้นตั้งแต่ต้นปีหน้าเลยนะไม่ใช่ปี 2023 เหมือนกับที่เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็ประกาศไปก่อนหน้านี้นะเพราะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะต้องพิจารณาตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาด้วยนะครับว่าความเป็นจริงตอนนี้มันขึ้นมาแค่ไหนแล้วนะครับคำถามก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อที่เราเห็นว่าเริ่มขยับขึ้นมานั้นเป็นเพียงแค่การขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวไหมหรือว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างแล้วจะขึ้นแบบถาวรเลยหรือเปล่าหลังจากที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 นะครับถ้าเป็นในมุมมองของสุดยอด CEO ท่านนี้เนี่ยเขาก็มองว่ามันอาจจะถาวรเหมือนกันนะครับเพราะหลายๆอย่างเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นภาพชัดเจนละในเรื่องของราคาสินค้าบริการเริ่มขยับขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญแล้วนะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเฟดธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยและนั่นอาจจะทำให้ตลาดหุ้นพังพินาศเลยครับ ฟังมุมมองลบไปแล้วนะครับมาดูเรื่องที่มันฟังแล้วมันลื่นหูกันหน่อยนะฮะก็คือมุมมองบวกกันบ้างนะครับทางด้านของนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs เนี่ยเขาก็ฟันธงนะครับบอกว่าโอเคเอาละในช่วงที่ผ่านมาก็ยอมรับเหมือนกันนะ valuation มันสูงนะเพราะว่ามีความคาดหวังหลังจากที่มีการฟื้นตัวนะครับหลังจากที่เจอกับวิกฤตโควิด -19 นะฮะมันก็ไม่แปลกนะเศรษฐกิจโลกมันก็อยู่ในช่วงการฟื้นตัวดังนั้นความคาดหวังก็สูงเพราะฉะนั้น valuation ก็เลยถูกไล่ราคาขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามนะถ้ามองข้ามช็อตไปหน่อย1ปี2ปีนับจากนี้ไปเศรษฐกิจก็ยังโตดี นะอัตราของกำไรของบริษัทจดทะเบียนก็ยังโตดีฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่ามันแพงเดี๋ยวมันจะไม่แพงครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่อัตราผลตอบแทนตลาดหุ้นเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลยนะครับในขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรก็ต่ำมากแต่มีอัตราเงินเฟ้อก็ต่ำด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ตลาดแรงงานก็กำลังค่อยๆฟื้นตัวนะครับตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับคือเราอาจจะเห็นว่า valuation ของหลายๆสินทรัพย์เนี่ยตอนนี้ถือว่าแพงมากนะครับแล้วก็เม็ดเงินที่มันอยู่ในระบบเนี่ยมันล้นจริงๆใช่ไหมฮะพอมันล้นปั๊บมันต้องหาที่ไปไงไอ้ตรงสินทรัพย์ไหนที่ดูแล้วเฮ้ยมันน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีเงินมันก็ไหลเข้าไปตรงนั้นนะครับราคาก็วิ่งปรี๊ดขึ้นไปเลยแต่สิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อคือพื้นฐานนะครับของทั้งเศรษฐกิจก็ดีของบริษัทจดทะเบียนก็ดีมันยังเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว valuation มันจะค่อยๆถูกลงมาและคาดการณ์ต่อด้วยนะครับว่าภายในปี 2024 เนี่ยจากตอนนี้จนถึงปี 2024 เนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะตลาดหุ้นยังไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ในแง่ของการลงทุนระยะกลางระยะยาวครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องที่นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้นะครับแต่ละท่านมีความเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ Facebook YouTube Twitter นะครับท่านคิดว่าเฮ้ยตลาดหุ้นที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันยังมีโอกาสไปต่อไหมหรือบางคนบอกว่าฟองสบู่กำลังจะแตกหรือเปล่านะครับลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะๆเลยนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ท่านโชคดีและขอมีสภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้สวัสดีครับ